ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1980 เนี่ยสหรัฐอเมริกาเคยเป็นผู้นำของโลกในการผลิต Rare Earth จากเหมือง Mountain Pass ในแคลิฟอร์เนียนะครับ แต่แล้วตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็เจอกับแรงกดดันทั้งในเรื่องต้นทุนที่สูงกว่า และกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมที่มันเข้มงวดทำให้การผลิตในสหรัฐเนี่ยไม่สามารถแข่งขันกับจีนที่เข้ามาในตลาดด้วยราคาที่ถูกกว่ามากได้ สุดท้ายชาติตะวันตกก็ค่อยๆย้ายฐานการผลิตที่ดูเหมือนว่ามันจะสกปรกและไม่คุ้มทุนไปยังประเทศจีนนะครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสูญเสียองค์ความรู้ครั้งสำคัญของโลกตะวันตก ความเชี่ยวชาญในการออกแบบเครื่องจักรที่ต้องทนต่อสารเคมีกัดกร่อนรุนแรง ความรู้เรื่องอุณหภูมิที่แม่นยำในแต่ละขั้นตอนการผลิต หรือแม้แต่เทคนิคการบำรุงรักษานะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำราเรียน แต่มันคือประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากการลองผิดลองถูกเป็นเวลาหลายสิบปี ซึ่งความรู้เหล่านี้เนี่ยตอนนี้มันได้ย้ายไปอยู่กับวิศวกรชาวจีนจนหมดสิ้นแล้วนะครับพอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยโฟกัสเรื่อง Rare Earth กันอีกครั้งนะครับ หลังจากข่าวล่าสุดที่ออกมานะครับ นายกอนุทินชาญวีรกูลเองเนี่ยก็ได้ไปลงนาม MOU ด้าน Rare Earth ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา โดยทางนายกอนุทินเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่า MOU นี้เนี่ยเป็นเพียงกรอบความร่วมมือเพื่อศึกษา และแสวงหาความร่วมมือกับสหรัฐ โดยจะเน้นการใช้เทคโนโลยีและช่องทางการตลาดที่ดีกว่าของสหรัฐคำถามที่น่าสนใจนะครับ การใช้เทคโนโลยีองค์ความรู้ของอเมริกาในตอนนี้เนี่ยอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่จีนหมดแล้ว และประเทศไทยเราจะไปได้ประโยชน์อะไรจากการเซ็น MOU กับสหรัฐครั้งนี้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับวันนี้จะมาชวนคุยประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับและมันก็มาเกี่ยวพันกับประเทศไทยในท้ายที่สุดนะครับก็คือเรื่อง Rare Earth นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เราเห็นได้ว่าสงคราม trade war ที่กำลังดุเดือดระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน จีนเนี่ยประกาศไพ่ใบสำคัญออกมานะครับพวกเขาประกาศข้อจำกัดใหม่ในการส่งออกธาตุหายาก 12 ชนิด เรื่องนี้เนี่ยตอนแรกมันดูเหมือนไกลตัวนะครับแต่พอเห็นข่าวเรื่อง MOU กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันใกล้ตัวเรามากๆนะครับซึ่งข้อจำกัดใหม่นี้เนี่ยก็บอกนะครับว่าถ้าบริษัทไหนผลิตสินค้าที่มีส่วนประกอบของแร่ธาตุเหล่านี้แม้จะเพียงแค่ 0.1% ก็ต้องมีการชี้แจงรายละเอียด supply chain ทั้งหมด และย้ำนะครับว่าต้องทั้งหมดและต้องไปขอใบอนุญาตส่งออกจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยตรงโอ้โหมันเป็นเรื่องที่เดิมพันสูงมากๆนะครับเรื่องนี้พูดง่ายๆก็คือสมมุติว่ามีบริษัททำ iPhone ทำรถ Tesla หรือแม้แต่ทำฮาร์ดดิสก์ก็ต้องไปรายงานตัวกับรัฐบาลจีนบอกว่าเอาวัตถุดิบมาจากไหนส่งไปแปรรูปที่ไหนบ้างก่อนที่จะส่งออกไปขายได้ ก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าผลิตภัณฑ์เป็นล้านๆอย่างบนโลกเราโดยเฉพาะเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ มันมีส่วนประกอบของ rare earth แร่หายากเหล่านี้ในปริมาณเล็กน้อยอยู่เสมอนะครับ และปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ จีนคือผู้ครองตลาดแร่ธาตุหายากนี้เกือบเบ็ดเสร็จ มันหมายความว่ามันแทบไม่มีซัพพลายเออร์เจ้าอื่นในโลกให้เราไปซื้อแทนได้นะครับ ก่อนที่จะไปเจาะกันในเรื่องรายละเอียดนะครับ ก็ต้องมาคุยกันก่อนนะครับว่าไอ้เจ้า rare earth มันคืออะไรกันแน่นะครับ เวลาเราพูดถึง rare earth นักเคมีจะหมายถึงกลุ่มธาตุโลหะ 17 ชนิดในตารางธาตุนะครับ ก็คือกลุ่มแลนทาไนด์ 15 ตัวบวกกับอิเทเรียมและสแกนเดียม ซึ่งมีคุณสมบัติทางเคมีคล้ายๆกันนะครับ มักจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มก็คือกลุ่มเบาและกลุ่มหนัก พวกกลุ่มเบาก็คือตัวที่มีเลขอะตอมต่ำกว่า 65 ส่วนกลุ่มหนักก็คือตั้งแต่ 65 ขึ้นไป หรือพูดง่ายๆก็คือทุกตัวที่อยู่ทางขวาของธาตุที่ชื่อเทอร์เบียมนั่นเองนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือชื่อของมันนะครับ แม้จะชื่อว่า rare earth แต่ความจริงเนี่ยมันสวนทางกันมากๆนะครับ ก็คือพวกมันไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์ประเมินกันว่าถ้าเราเอาเปลือกโลกมาดูเนี่ยเราจะเจอกับพวกธาตุหายากพวกนี้รวมกันประมาณ 150 ถึง 220 ส่วนในล้านส่วน ตัวที่เจอบ่อยที่สุดอย่างซีเรียมก็มีถึง 60 ส่วนในล้านส่วน ส่วนตัวที่หายากสุดๆอย่างทูเลียมก็ยังเจอที่ 0.5 ส่วนในล้านส่วน เพื่อเห็นภาพนะครับ เราขุดทองแดงกันเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในตอนนี้ใช่ไหมครับ ทองแดงเนี่ยมีในเปลือกโลกประมาณ 55 ส่วนในล้านส่วนเอง ยังน้อยกว่าซีเรียมซะด้วยซ้ำนะครับคำถามคือถ้ามันไม่ได้หายาก และปัญหามันอยู่ตรงไหนนะครับ ปัญหาก็คือธาตุหายากมันไม่เหมือนโลหะอื่นๆ ที่มักจะรวมตัวกันเป็นแหล่งแร่ก้อนใหญ่ๆ ให้เราขุดง่ายๆ แต่พวกมันมักจะกระจายตัวปนเปื้อนอยู่ในดินเหนียวและหินบางชนิด และการสกัดพวกมันออกมานี่เลยนะครับ คือฝันร้ายของจริง เพราะกระบวนการสกัดมันยุ่งยากซับซ้อนต้องใช้สารเคมีเข้มข้น และที่สำคัญก็คือมันก่อมลพิษสูงเป็นอย่างมากนะครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือนีโอไดเมียมที่เราใช้ทำแม่เหล็กกำลังสูง นี่อาจจะเป็นโลหะที่ก่อมลพิษมากที่สุดในโลกแล้วนะครับ ทั้งในการขุดและการแปรรูป แต่โชคดีที่โลกเราไม่ได้ต้องการมันในปริมาณมหาศาลขนาดนั้นนะครับ ในปี 2024 การผลิตแร่หายากทั่วโลกมีแค่ประมาณ 400,000 ตัน มันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับทองแดงที่ผลิตกันทีละ 20 ล้านกว่าตัน คำถามคือทำไมมันถึงใช้น้อยนะครับ ก็เพราะว่าตัวมันเองเดี่ยวๆเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แต่มันจะกลายเป็นซุปเปอร์แร่ทันทีเมื่อเราเอามันไปผสมกับวัสดุอื่น หรือที่เรียกว่าการทำเป็นโลหะผสมนะครับ เอ็ดคอนเวย์จาก Sky News อธิบายภาพได้ชัดเจนมากๆนะครับ เขาเรียกมันว่าเครื่องเทศทางโลหะวิทยาหรือ Metallurgical Spice ขณะที่คนจีนบางทีก็เรียกมันว่าผงชูรสอุตสาหกรรมนะครับ หรือ Industrial MSG คอนเซ็ปต์ก็คือแค่เติมมันลงไปในโลหะอื่นแค่นิดเดียว แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันมหัศจรรย์มากๆนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเอานีโอไดเมียมมาผสมกับเหล็กและโบรอน ก็จะได้แม่เหล็กถาวรที่แรงที่สุดในโลก แม่เหล็กที่ว่านี้ก็คือหัวใจของมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ EV ที่ทำให้รถวิ่งได้แรงและไกล หรือในกังหันลมนอกชายฝั่ง มันคือตัวสร้างกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ หรือแม้กระทั่งใน iPhone ของเรานะครับ สีสันที่สดใสบนหน้าจอเนี่ยมาจากธาตุอย่างเทอร์เบียม หรือยูโรเพียม ส่วนระบบซันก็ใช้แม่เหล็กนีโอไดเมียมเหมือนกันนะครับ และนี่คือความย้อนแย้งนะครับ เทคโนโลยีสีเขียวที่เราหวังจะมาช่วยโลกเนี่ยกลับต้องพึ่งพากระบวนการผลิตแร่ที่สกปรกที่สุดในโลก แม้ว่าการใช้งานหลักๆของมันเนี่ยถ้าดูตามสถิติจะเป็นแม่เหล็กประมาณ 29% และตัวเร่งปฏิกิริยาอีก 20% แต่ตัวเลขนี้เนี่ยมันบดบังความจริงที่ว่าวันนี้มันได้แพร่หลายไปในทุกอณูของเทคโนโลยีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกมันสำคัญสุดๆกับเทคโนโลยีระดับ high-end ทั้งเซมิคอนดักเตอร์และที่ขาดไม่ได้ก็คือเทคโนโลยีทางการทหารนั่นเองนะครับ ซึ่งให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ เครื่องบินรบ F-35 ที่ล้ำที่สุดของสหรัฐเพียงลำเดียว ต้องใช้ธาตุหายากเกือบ 500 กิโลกรัม และนี่คือทั้งหมดที่ทำให้ประเทศจีนมีความสำคัญมากๆ เพราะจีนเนี่ยครอง supply chain นี้ทั้งหมดอย่างสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงตัวเลขเนี่ยมันจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวเลขการทำเหมืองจีนขุดแร่หายากประมาณ 60% ของทั้งโลก ตัวเลขการแปรรูปนะครับ นี่คือจุดตายมากๆนะครับ จีนถือครองการตลาดการแปรรูป หรือการสกัดแร่ให้บริสุทธิ์มากกว่า 90% ของทั้งโลก หรือถ้าจะเจาะลงไปที่แร่บางตัวนะครับ เช่นแกโดลิเนียมที่ใช้เป็นสารเพิ่มความคมชัดเวลาเราสแกน MRI หรือเทอร์เบียมที่ทำให้จอสมาร์ทโฟนมีสีสันสดใสนะครับ ตัวเลขนี้เนี่ยพุ่งไป 100% เต็มนะครับ พูดง่ายๆก็คือต่อให้ขุดแร่ได้เองในประเทศ สุดท้ายก็ต้องส่งไปให้จีนแปรรูปอยู่ดี คำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเหตุผลแรกก็คือเพราะโชคนะครับ จีนเนี่ยโชคดีมากๆที่มีปริมาณสำรองมหาศาล ข้อมูลจาก US Geological Survey บอกว่าจีนเนี่ยมีแหล่งแร่ที่ขุดได้เกือบ 50% ของโลกมากกว่าอันดับ 2 อย่างบราซิลถึง 2 เท่า และมากกว่าสหรัฐอเมริกาถึง 20 เท่า และนี่คือที่มาของวาทะอันโด่งดังในปี 1992 ของเติ้งเสี่ยวผิงนะครับที่ประกาศว่าตะวันออกกลางมีน้ำมัน จีนมีแร่หายาก ส่วนเหตุผลข้อที่2นะครับซึ่งมันเป็นเหตุผลที่แท้จริง มันก็คือเรื่องของกลยุทธ์นั่นเอง การที่จีนครองตลาดได้เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะเขามีของนะครับ แต่เป็นเพราะประเทศอื่นไม่เต็มใจที่จะยอมรับต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูป เพราะในขณะที่โลกตะวันตกเริ่มเข้มงวดกับกฎหมายสิ่งแวดล้อม จีนกลับมีกฎระเบียบที่หละหลวมอย่างเห็นได้ชัดในพื้นที่อุตสาหกรรมนะครับ เรื่องที่น่าเจ็บปวดสำหรับสหรัฐอเมริกาก็คือในยุคปี 1970 1980 อย่างที่ผมเล่าไปในต้น EP นี้เลยนะครับ สหรัฐอเมริกาเคยเป็นเจ้าพ่อของอุตสาหกรรม rare earth ของโลกมาก่อนนะครับ เหมือง Molycorp ที่ Mountain Pass รัฐแคลิฟอร์เนียเคยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลก แต่พอถึงปลายยุค 1980 กระแสรักสิ่งแวดล้อมในสหรัฐอเมริกามันก็เริ่มแรงขึ้น คนอเมริกันไม่อยากเห็นมลพิษ ไม่อยากเห็นกากกัมมันตภาพรังสีในส่วนหลังบ้านตัวเองสหรัฐอเมริกาเลยเริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนั่นก็คือการย้ายฐานการผลิตส่วนที่สกปรกอย่างการแปรรูปไปให้จีนทำแทน ซึ่งนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ แต่มันคือเกมยาวที่ประเทศจีนวางแผนไว้แล้ว ย้อนกลับไปในปี 1986 จีนเปิดตัวแผนยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่า Project 863 ซึ่งเป็นแผนที่รัฐบาลทุ่มงบมหาศาลเพื่อสร้างความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีและ rare earth เนี่ยก็ถูกระบุว่าเป็นวัสดุแห่งอนาคต สิ่งที่จีนทำคืออะไรนะครับ 1. พวกเขาทุ่มเงินอุดหนุน 2. พวกเขาทุ่มตลาด 3. พวกเขายอมขาดทุนในระยะสั้นเพื่อฆ่าคู่แข่ง ผลก็คือบริษัทอย่าง Molycorp ของสหรัฐอเมริกาสู้ไม่ไหวนะครับ เจอต้นทุนสิ่งแวดล้อมที่บ้านตัวเองก็แพงแล้วนะครับ ยังต้องมาเจอของถูกจากจีนที่รัฐบาลอุ้มอีก สุดท้าย Molycorp ก็ล้มละลายไปในที่สุด จีนยอมจ่ายราคาที่โลกตะวันตกไม่กล้าจ่าย นั่นคือการสังเวยสิ่งแวดล้อมในประเทศตัวเอง เพื่อแลกกับการผูกขาดอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดแห่งศตวรรษที่ 21 มาวันนี้เราจะเห็นได้ว่าทั้งโลกตะวันตกเนี่ยตื่นแล้วนะครับ ทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งยุโรป พวกเขาเริ่มตระหนักแล้วนะครับว่าการฝากชีวิตไว้กับประเทศจีนเนี่ยมันอันตรายขนาดไหนนะครับ โดยเฉพาะเมื่อจีนเริ่มใช้มันเป็นอาวุธในสงครามทางการค้า ซึ่งเมื่อมองแวบแรกเนี่ยปัญหานี้ดูเหมือนมันจะแก้ได้ง่ายมากๆนะครับสหรัฐอเมริกาก็แค่กลับไปขุดแร่ของตัวเอง ผ่อนคลายกฎหมายสิ่งแวดล้อม ตลาด rare earth ทั้งโลกมูลค่าแค่หลักหมื่นล้านดอลลาร์ เงินแค่นี้เทียบกับงบประมาณของสหรัฐอเมริกาไม่ได้เลยนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันมองข้ามอุปสรรค 2 ด่านใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ ด่านแรกก็คืออุปสรรคทางการเมืองนั่นเองนะครับ เพราะมันยากมากๆนะครับที่จะเห็นคนอเมริกันในยุคนี้ยอมทนกับมลพิษมหาศาลที่จำเป็นต้องเกิดขึ้น คนอเมริกันทั่วไปเนี่ยพวกเขาไม่ได้อินกับการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์กับจีนมากขนาดนั้นนะครับ พวกเขาไม่น่าจะยอมรับกากกัมมันตภาพรังสี หรือน้ำเสียปนเปื้อนสารพิษในพื้นที่บ้านเกิดตัวเอง เพื่อฟื้นฟูอุตสาหกรรมแร่หายากของอเมริกา ในขณะที่จีนเนี่ยรัฐบาลสั่งซ้ายหันขวาหันได้นะครับ แต่ในระบอบประชาธิปไตยเสียงของประชาชนมันดังกว่าเสมอ และด่านที่ 2 ก็คืออุปสรรคทางด้านเทคนิคนะครับ นี่คือปัญหาที่ใหญ่กว่ามากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมมันก้าวหน้าไปไกลมากแล้ว นับตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาเลิกทำไปในยุคปี 1980 การแปรรูปแร่หายากในปัจจุบันเนี่ยมันคือกระบวนการที่มีหลายขั้นตอนและซับซ้อนสุดๆนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะเรียนรู้การกลั่นขั้นพื้นฐานได้เร็ว แต่จีนเนี่ยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ทำการกลั่นขั้นสูงสุดได้ ตัวอย่างเช่นชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ล้ำที่สุดของ NVIDIA ต้องใช้วัสดุที่เรียกว่า Dysprosium ที่บริสุทธิ์สูงยิ่งยวดนะครับ ซึ่งทั้งหมดในโลกนี้เนี่ยมาจากโรงงานเพียงแห่งเดียวใกล้ๆกับเซี่ยงไฮ้ สหรัฐอเมริกาไม่ได้แค่ขาดโรงงานนะครับ แต่สหรัฐอเมริกาขาดโนว์ฮาวยิ่งไปกว่านั้น อุตสาหกรรมแร่หายากของจีนเนี่ยมันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะครับ มันเชื่อมโยงกับ supply chain ที่ใหญ่กว่านั้น ตั้งแต่มหาวิทยาลัยที่ปั้นวิศวกรด้านนี้ออกมาปีละหลายพันคน ไปจนถึงโรงงานผลิตขั้นสุดท้ายอย่างแบตเตอรี่ กังหันและหุ่นยนต์ มันคือ ecosystem ที่จีนใช้เวลา 30 ปีสร้างขึ้นมา แต่แน่นอนนะครับว่าประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ อเมริกาเนี่ยอาจจะหาประเทศอื่นช่วยขุด ซึ่งแน่นอนนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ทรัมป์สนใจดีลเรื่องนี้กับหลาย ๆ ประเทศนะครับ เราเห็นข่าวในตอนนี้นะครับ ประเทศไทยไปประเทศญี่ปุ่นก็ทำดีลเกี่ยวกับ rare earth นะครับ มันไม่เป็นเรื่องน่าแปลกใจเลยนะครับ ว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็กำลังพัฒนาความรู้แล้วก็สร้าง knowledge ของตัวเองกลับมานะครับ และมันเป็นเหตุผลที่เพนทากอนหรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยต้องอัดฉีดเงินเข้าไปอุ้มบริษัทอย่าง MP Material ซึ่งเป็นบริษัทที่กลับมาเปิดเหมือง Mountain Pass ที่เคยเจ๊งไปแล้วนั่นเองนะครับ แต่แม้ MP Materials ที่เปิดเหมืองในสหรัฐอเมริกาทุกวันนี้ พวกเขาขุดแร่ขึ้นมา แล้วก็ต้องส่งไปแปรรูปที่จีนอยู่ดีนะครับ เพราะมันไม่มีที่อื่นในโลกให้ทำ พวกเขาเพิ่งเริ่มจะสร้างโรงงานแปรรูปของตัวเองในสหรัฐอเมริกา โดยใช้เงินสนับสนุนจากรัฐบาล หรืออีกเจ้าที่ใหญ่ที่สุดนอกจีนก็คือ Lynas ของประเทศออสเตรเลีย พวกเขาก็ขุดเหมืองในออสเตรเลีย แต่ต้องส่งไปแปรรูปที่มาเลเซีย ซึ่งก็เจอปัญหาม็อบประท้วงเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างหนักเหมือนกัน และแน่นอนนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันต้องใช้ความมุ่งมั่นและความต่อเนื่องนะครับ ระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะถึง 5 ถึง 10 ปีนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่จีนถือไพ่เหนือกว่ามากๆนะครับ มันเป็นสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ไปแล้วนะครับ trade war ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหมันดุเดือดมากๆ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสสูงมากนะครับที่สุดท้ายมันอาจจะดีลกันได้นะครับ และทุกคนก็จะกลับไปตายรังก็คือกลับไปพึ่งพาแร่หายากของจีนเหมือนเดิม เพราะมันมีเหตุการณ์ทำนองนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ย้อนกลับไปในปี 2010 ตอนนั้นเกิดเหตุเรือชนกันใกล้หมู่เกาะพิพาทเซนกากุ ระหว่างจีนกับญี่ปุ่น ตอนนั้นจีนโกรธมากๆนะครับ และสั่งห้ามส่งออกแร่หายากไปยังประเทศญี่ปุ่น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับหายนะแน่นอนครับ ราคาแร่หายากพุ่งกระฉูดทั่วโลกต่างตื่นตระหนก ตอนนั้นเหมืองนอกจีนอย่างที่Molycorp ก็กลับมาเปิดชั่วคราว ญี่ปุ่นรีบไปลงทุนใน Lynas ของออสเตรเลีย แต่พอสถานการณ์คลี่คลาย พอจีนหายโกรธ ทุกคนก็ค่อยๆ กลับไปซื้อของจากจีนเหมือนเดิม เพราะอะไรเนี่ยเลยครับคำตอบมันง่ายๆเลยนะครับ เพราะมันถูกที่สุดนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของสงครามในเรื่องของ Rare Earth EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Reuters SP Global Scientific American และ TLDR News Global สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ